สำหรับเรื่องราวนี้ถือได้ว่าเป็นข่าวดังเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือเมื่อประมาณ เจ็ด ปีที่แล้ว เมื่อดาราอาวุโสเจ้าของฉายา ดาวร้ายผู้น่ารัก ซึ่งผู้ชมหนังไทยส่วนมากก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับ สำหรับคุณตาประจวบฤกษ์ยามดี ที่มีผลงานการแสดงหนังมาตั้งแต่ยุคของมิตรชัยบัญชา สมบัติเมธานี จนมาถึงยุคของสรพงษ์ชาตรีทูลหิรัญทรัพย์ และก็มีผลงานการแสดงหนังมากมาย ก็ได้เกิดอุบัติเหตุตกต้นไม้เสียชีวิตในบ้านพักที่จังหวัดฉะเชิงเทรา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือเมื่อประมาณ เจ็ด ปีที่แล้ว ผู้สื่อข่าวก็ได้รับการเปิดเผยจากนางสาว ดาจารีฤกษ์ยามดี หรือนัท ซึ่งก็เป็นลูกสาวคนเล็กของคุณตาประจวบฤกษ์ยามดี ว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ในขณะที่เกิดเหตุคนในครอบครัวนั้น ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลย แต่คนแถวนั้นได้เล่าให้ฟังว่า บิดานั้นขึ้นไปตัดกิ่งต้นไม้แล้วก็พลัดตกลงมา ก่อนที่จะมีคนช่วยพาส่งโรงพยาบาลใกล้ๆ โดยแพทย์นั้นก็พยายามช่วยชีวิตอย่างเต็มที่แล้ว แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้ ในเบื้องต้นแพทย์ระบุว่าสาเหตุของการเสียชีวิตเกิดจากมีเลือดคั่งในช่องท้อง ในขณะที่ครอบครัวนั้นตัดสินใจไม่ผ่าชันสูตรศพ จึงไม่ทราบรายละเอียดทั้งหมด ในส่วนพิธีศพของคุณตาประจวบนั้นก็จัดขึ้นในวันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำหรับประวัติของคุณตาประจวบฤกษ์ยามดี แกมีชื่อเล่นว่าน้อย เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เกิดที่กรุงเทพมหานคร และก็เป็นน้องชายของคุณยุวนุชฤกษ์ยามดี ดาราละครเวทีชื่อดังในอดีต และก็ยังเป็นน้องภรรยาของผู้กำกับชื่อดังในยุคนั้นก็คือ ทวีณบางช้าง หรือครูมารุต คุณตาประจวบเริ่มก้าวเข้าสู่วงการภาพยนตร์ด้วยการทำงานอยู่ในโรงถ่ายหนุมานภาพยนตร์ของรัฐเปสตันยี ต่อมาก็ได้เริ่มงานในวงการบันเทิงด้วยการแนะนำจากครูมารุตให้ไปแสดงภาพยนตร์เรื่องแรก นั่นก็คือเรื่องชั่วฟ้าดินสลาย ออกฉายในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ส่วนภาพยนตร์ที่โด่งดังและก็เป็นที่รู้จักของแฟนๆมากที่สุด นั่นก็คือเรื่องรักริษยา ซึ่งก็ฉายในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ซึ่งก็กำกับโดยครูมารุต ทั้งนี้คุณตาประจวบนั้นมีผลงานการแสดงภาพยนตร์มากกว่าร้อยเรื่อง ทั้งรับบทพระเอก พระรอง และตัวประกอบที่มีบทบาทสำคัญ และก็ยังเป็นผู้ช่วยของพระเอกนางเอก หรือถ้าหากว่าจะรับบทผู้ร้ายก็มักจะเป็นผู้ร้ายที่กลับใจมาช่วยฝ่ายพระเอกนางเอกในตอนท้ายเสมอ ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็จะรับบทพระรองคู่กับพระเอกดังอย่างมิตรชัยบัญชาและสมบัติเมธานีเป็นส่วนใหญ่ ทั้งนี้คุณตาประจวบนั้นก็ยังได้รับพระราชทานรางวัลตุ๊กตาทองในฐานะดาราประกอบชายยอดเยี่ยมถึงสองครั้งด้วยกัน จากภาพยนตร์เรื่องรักลิษยาในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง และจากภาพยนตร์เรื่องมือโจรในปี สองพันห้าร้อยสี่ รวมไปถึงได้รับรางวัลเกียรติคุณแห่งความสำเร็จในงานรางวัลภาพยนตร์ไทยชมรมวิจารณ์บันเทิงครั้งที่ สิบสาม ซึ่งก็จัดโดยชมรมวิจารณ์บันเทิงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ด้วย คุณตาประจวบมีผลงานที่เด่นๆ เช่นมือโจร พุทธาที่รัก จำเลยรัก ดวงตาสวรรค์ มนรักอสูร เพชรพระอุมาเป็นต้น ในช่วงบั้นปลายของชีวิตนั้นคุณตาประจวบฤกษ์ยามดี ก็ได้อาศัยอยู่ที่รองเมืองซอยห้าปทุมวันกรุงเทพ และถึงแก่กรรมด้วยอุบัติเหตุพลัดตกจากต้นไม้ที่บ้านพักในจังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สิริอายุได้ แปดสิบสอง ปี